เบื่อแล้วคาเฟ่หมาคาเฟ่แมววันนี้นะครับลุงแป๊ะเกษตรลูกทุ่งจะมาดูคาเฟ่จระเข้มีอาหารจากจระเข้ให้กินวันนี้แต่ว่าก่อนจะไปกินมาดูก่อนนู่นจระเข้นะครับชื่อว่าฟาร์มพิสิทธิ์
ทวีชัยฟาร์มครับ
ทวีชัยฟาร์มมาเลยพิสิทธิ์มา
ครับ
นี่ทวีชัยฟาร์มนะครับนะฮะฟาร์มจระเข้รายใหญ่มากเลยอยู่ที่ปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับโดยเฉพาะสำคัญเนี่ยที่นี่มีคาเฟ่จระเข้
ครับ
มีอะไรบ้างอาหาร
ก็มีแปรรูปจากเนื้อจระเข้ครับ มีปิ้งย่าง มีจระเข้หัน
จระเข้หัน
ครับ
จระเข้ซอยจุมีไหม
ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ
<laughs> มีทุกอย่างนี่ฮะทุกอย่างนะคือเขาบอกว่าเนี่ยพี่สิทธิ์เนี่ยเป็นเจ้าของเจ้าของทวีชัยฟาร์ม
ครับ
ใช่ไหมครับเลี้ยงจระเข้เยอะเลยนะครับตลาดใหญ่ๆเนี่ยของที่นี่คือ
จีนครับ
จีนส่งจีนนะครับจระเข้เนี่ยใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับทั้งเนื้อทั้งหนังหนังก็ส่งไปที่
ก็จีนเหมือนกัน
จีนได้ทราบว่าเวียดนามต้องการมาก
ก็ต้องการครับ
ต้องการ
ครับ
เอาเอาหนังเนี่ยไป
ไปฟอกครับ
ไปฟอก
แล้วทำผลิตภัณฑ์แบบเครื่องหนัง
ไปแปรรูปเป็นเครื่องหนังแล้วก็ส่งต่อไปที่
ครับ จีนเหมือนเดิม
จีนเหมือนเดิมทำไมพี่สิทธิ์ถึงมีแนวคิดเปิดให้คนมาเที่ยวลักษณะการเลี้ยงจระเข้เป็นคาเฟ่แบบนี้
อันดับแรกเราชอบจระเข้ไง
อ่า
ตอนนี้ก็อยากเออคนนั้นก็ขอดูคนนี้ขอทีแรกเราเป็นฟาร์มปิด
ครับ
เราคิดคนนั้นขอแบบดูเสียงคนน่ะ
ครับ
ที่เขาชอบชอบชอบขอดูขอดูจำนวนเยอะ
ครับ
เราเลยเปิดเป็นคาเฟ่ให้คนเข้ามาดูเลย
แล้วแล้วได้รับความนิยมไหม
ก็ก็นิยมเยอะครับ
เหรอ
ครับ
มีคนอยากจะมาลิ้มรสนะครับเนี่ย
ครับ
จระเข้
ครับ
บางคนได้แต่ยินได้เคยแต่ได้ยิน
ครับ
ไม่เคยมาชิม
ครับ
และก็สุดท้ายแล้วก็คนก็โอเคไหม
ก็โอเคครับโดยมากโอเค
อาหารจระเข้
เขาลองได้ชิมแล้วเขาโอเค
ครับ โอเคเลย
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมอะนี่ครับคือคือเครื่องของคาเฟ่นะแต่ว่าปกติเนี่ยแหละครับเนี่ยไอไอราคาราคาของจระเข้เนี่ยนะครับที่เห็นหมุนหมุนอยู่เนี่ย
ครับ
อ่าเขาเขาซื้อเป็นตัว
ครับเป็นโดยมากเป็นตัว
เป็นตัวเลย
ครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยเราหันหันอยู่เนี่ยเท่าไหร่
ก็ตัวเริ่มต้นจากพันห้า
พันห้า
สองพันสามพันแล้วแต่ไซส์ขึ้นไปครับ
แล้วแต่ไซส์และแล้วแต่ไซส์
ครับ
นะครับทีนี้ก็ลูกค้าก็มาจากทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
นะครับทีนี้พี่สิทธิ์นะถ้าหากว่าเราอยากจะเห็นคนเลี้ยงจระเข้เยอะๆเนี่ยนะครับเนี่ยคนอยากจะเลี้ยงเนี่ยมามาให้คำปรึกษาได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้เลย
ได้ครับ
นะครับตอนนี้เลี้ยงจระเข้เนี่ยคือเรียกว่ารายได้ดีไหม
ดีครับ ตอนนี้ดีเลย
ครับ
ตอนนี้อยู่ช่วงขาขึ้นเลยครับ
ขาขึ้นเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นดาวดาวลงหน่อยใช่ไหมแต่ตอนนี้ทำไมถึงเป็นขาขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ขาขึ้นเพราะเกษตรกรโดยมากเขาเคยได้ตัวละหมื่นฝ่าอย่างเงี้ยมาได้ตัวสามพันสี่พันเขาเขาเคยได้เยอะๆพูดง่ายๆตอนนี้เขาก็ไม่มาเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ครับครับเลี้ยงยากไหมจระเข้เนี่ย
เลี้ยงง่ายมากครับ ถ้าเรารู้กลไกของเขาเราจะเลี้ยงง่ายมาก
ดุไหมจระเข้เนี่ย
ถามว่าดุไหมเขาก็เป็นสัญชาตญาณสัตว์ป่าเป็นเรื่องปกติแต่เราอย่าไปจับตัวเขาอย่าไปยุ่งยากเขาเท่านั้นแหละ
อ๋อ อ่ามาก็ต้องมาหาพี่สิทธิ์ก่อน
ครับ
อ่าอย่าไปหาน้องเขาเลยใช่ไหมครับพี่สิทธิ์เคยทะเลาะกับเมียไหม
ใช่ครับ ก็มีบ้างครับ
แล้วแก้ปัญหายังไง
ผมก็ชวนเขามาแต่โดยมากเขาจะไม่มา ชวนมาดูจระเข้เขาก็ไม่มา
<laughs> เขารู้เขารู้เขารู้เออเวลาทะเลาะกับเมียเนี่ยชวนเขามาเขาไม่เคยมา
ครับ เขาไม่มาบอกมาดูไอ้เข้ออกไข่ก็ไม่มา
แต่ถ้าเขามาพี่ต้องเดินเดินข้างหลังนะ
ใช่
เชิญชวนท่านที่ได้ดูข่าวมาชมหน่อยมาชมที่ฟาร์มหน่อยว่ามีอะไรดีเป็นที่ดึงดูดน่าสนใจ
ครับ
อ่า
ก็มีก็เราก็มีจระเข้อย่างเช่นเป็นเดือนช่วงพฤษภาเนี่ยมิถุนาเราจะให้เด็กๆเข้ามาเก็บมาแกะไข่เรียนรู้กันเลยว่าไข่จระเข้แกะมาแล้วเป็นตัวเป็นยังไงได้สัมผัสตัวเขานิ่มหรือตัวแข็งอะไรอย่างเงี้ยเราจะเปิดให้เขาทำไม่ต้องไม่ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อ่า ครับครับครับ อ่านะครับเด็กๆครอบครัวนะครับพ่อแม่มา
ได้ครับ
ก็มาเรียนรู้ได้
ได้ครับ
นะครับหาพิเศษได้
ได้ครับ
ไม่เก็บค่าใช้จ่าย
ครับ
มาเรียนรู้นะครับนี่นะฮะเขาเรียกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ได้เลย
ครับ นะครับ
อ่าจระเข้นะครับทุกวันนี้นะครับเรื่องการจระเข้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากต่อไป
ใช่ครับ
นะครับคนไม่มีความรู้อย่างผมนี่เลี้ยงได้
ครับ
นี่นะครับคนที่รู้แบบนี้เขาก็จะแนะนำให้
ใช่ครับแนะนำให้หมดทุกอย่างครับ
อ่า โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับผม
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับปากเลยนู่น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 มุมนู้นเพียบเลย bye bye นะ <laughs>